สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวเคียวต่อด้ามนะคะ เป็นเหล็ก SK ห้า แท้นะคะ ตัวนี้ สันหนาสามมิลนะคะ ตัวนี้จะต่อด้ามด้ามไม้หรือจะเป็น ด้ามไม้ไผ่ก็ได้นะคะ เป็นเหล็กก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะมี น็อตหางปลาให้นะคะ สามารถตัดแต่งกิ่งไม้งานหนักงานเบาได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวไปกันเลยจ้า นี่ต้นกล้วยสูงๆนะคะ ลูกค้าสามารถต่อด้ามยาว ตัดตองกล้วยแต่งกิ่งกล้วยได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเบาเหมาะสำหรับงานเบานะคะ ส่วนงานหนักก็ใช้ได้นะคะ ต้นมะพร้าว ต้นปาล์ม กิ่งปาล์ม กิ่งมะพร้าว หรือลูกมะพร้าวสูงๆ สามารถต่อด้ามใช้งานได้เลยนะคะ ใบมีดของทางร้านจะคมนะคะ ทางร้านรับให้เรียบร้อยต้น ขนาดต้นมะละกอสูงๆนะคะ ยังสามารถตัด ลงมาได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเคียวต่อด้ามนะคะ สอบถามทางเพจทักแชท inbox มาได้เลยนะคะ มีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ